ค่ะก็สวัสดีอาจารย์นะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวกมลพรศรีใสนะคะ ก็เป็นผู้เข้าร่วมการนำเสนองานวิชาการ Best Paper Seminar ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ในหัวข้อของการศึกษาผลของโปรแกรมการส่งเสริมสุขภาพต่อคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุค่ะ โดยที่มีอาจารย์ที่ปรึกษาก็คืออาจารย์กิริยากุลกลการค่ะ ซึ่ง agenda ในวันนี้นะคะ ก็จะพูดสรุปในภาพรวมตั้งแต่ Introduction Literature Review Methodology นะคะ Result แล้วก็ Conclusion แล้วก็ Suggestion ค่ะ โดยที่ประเด็นที่ดิฉันให้ความสนใจเป็นพิเศษนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของสังคมผู้สูงอายุอย่างที่ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าถ้าเกิดเรามองไปรอบๆตัวเนี่ยก็จะเห็นผู้คนหลากหลายช่วงวัยเนี่ยอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะ หนึ่งในช่วงวัยที่เราเริ่มพบเห็นกันมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นก็คือช่วงวัยผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะทุกประเทศเนี่ยก็กำลังประสบปัญหาสังคมผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเป็นความท้าทายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะรวมถึงประเทศไทยเองก็เช่นกัน โดยที่ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็ได้เข้าสู่ สังคมผู้สูงวัยเนี่ยอย่างสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะ ก็ได้ส่งผลกระทบในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการขาดแคลนแรงงาน หรือว่าค่าใช้จ่ายของภาครัฐที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นทั้งภาระของรัฐชุมชน แล้วก็ครอบครัวในการดูแลทั้งสุขภาพ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการยังชีพของผู้สูงอายุเป็นต้นด้วยค่ะ และหนึ่งในปัญหาที่สำคัญสำหรับสังคมผู้สูงอายุเองก็คงหนีไม่พ้นเรื่องสุขภาพนะคะ ทำให้ดิฉันเนี่ยก็อยากที่จะศึกษาแล้วก็ออกแบบกิจกรรมหรือว่าโครงการที่จะส่งเสริมสุขภาพของผู้สูงอายุเนี่ยที่อาจจะเป็นแนวทางให้หน่วยงานหรือว่าท้องถิ่นต่างๆเนี่ยสามารถจัดโครงการที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตใจที่ดีขึ้นได้ค่ะ เพื่อที่จะมุ่งให้มุ่งสู่การสูงวัยอย่างมีสุขภาวะที่ดีมากขึ้น เตรียมความพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่โครงสร้างของสังคมผู้สูงอายุ ที่มีความมั่นคงในทุกๆด้านในระยะยาวต่อไปค่ะ แต่ว่าโครงการเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะสามารถช่วยเหลือหรือว่าอาจจะไม่ได้ช่วยก็ต้องได้รับการประเมินผลมากขึ้น เพื่อที่จะมั่นใจว่างบประมาณที่เราใช้ในการดำเนินกิจกรรมหรือว่าโครงการเนี่ยมันไม่สูญเปล่าหรือว่าไม่ได้เสียประโยชน์ไปค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการศึกษาครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะศึกษาแล้วก็พัฒนารูปแบบการส่งเสริมสุขภาพชีวิตของผู้สูงอายุ แล้วก็วิเคราะห์ผลของโปรแกรมการส่งเสริมสุขภาพต่อคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุค่ะ แล้วก็นำเสนอนโยบายที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาสังคมผู้สูงอายุ ค่ะ แล้วก็ขอบเขตของการศึกษานะคะ ก็จะเป็นตัวแทนของผู้สูงอายุกลุ่มติดสังคมในชุมชนเขตรับผิดชอบของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปวดร้อง ค่ะ ตำบลท่าแค อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุงค่ะ อายุตั้งแต่ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า ปี จำนวน หกสิบ คนค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มทดลองหรือว่า treatment group นะคะ สามสิบ คน แล้วก็กลุ่มควบคุมหรือว่า control group อีก สามสิบ คนค่ะ ซึ่ง ประเด็นเหล่านี้เนี่ยก็จะได้มาจากแนวคิดการส่งเสริมสุขภาพของเพนเดอร์นะคะ ที่จะมุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ส่งผลให้บุคคลเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นในทุกๆด้านทั้งด้านร่างกาย ด้านจิตใจ ด้านความสัมพันธ์ทางสังคม แล้วก็ด้านสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ตามองค์ประกอบของสุขคุณภาพชีวิตตามองค์การอนามัยโลกค่ะ แล้วก็เน้นการมีส่วนร่วมของสมาชิกในชุมชนในการติดตามประเมินผลวิเคราะห์ความก้าวหน้าผลลัพธ์ แล้วก็ข้อเสนอแนะสำหรับการพัฒนาที่จะทำให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยมีแรงจูงใจในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมากขึ้นตามแนวคิดของโคเฮนแล้วก็อันฮอป และอัพฮอปค่ะ ค่ะ โดยที่ผลการศึกษาเนี่ยของหญิงชูหยางแล้วก็คณะเนี่ยระบุว่าการลงทุนในด้านสุขภาพนะคะ ในผู้สูงอายุเนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจด้วยเนื่องจากว่าจะช่วยลดผลกระทบด้านลบของการมีสัดส่วนของผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้น ต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจได้ค่ะ ซึ่งผู้สูงอายุที่เข้าร่วมโปรแกรมการฝึกอบรมเนี่ยด้านการส่งเสริมสุขภาพเนี่ยก็จะมี องค์ประกอบของสุขภาพทั่วไปที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มควบคุมนั่นเองค่ะ จากการศึกษาของโกลัมเลซานะคะ แล้วก็คณะค่ะทำให้ดิฉันเนี่ยก็เกิดไอเดียที่จะนำเอากิจกรรมเหล่านี้เนี่ยมาประยุกต์ใช้เพื่อที่จะส่งเสริมสุขภาพของผู้สูงอายุในกลุ่มตัวอย่างของเรานั่นเองค่ะ โดยที่จะเพิ่มเติมโดยการเน้นการมีส่วนร่วมของภาคีผู้สูงอายุร่วมด้วยค่ะในการพัฒนาสุขภาพของผู้สูงอายุค่ะ เนื่องจากว่ามีการศึกษาที่พบว่าผลกระทบของการมีส่วนร่วมของชุมชนต่อผลลัพธ์ด้านสุขภาพของเด็กในประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยก็ทำให้ชุมชนที่มีส่วนร่วมเนี่ยมีการตัดสินใจเกี่ยวกับโครงการมีแนวโน้มที่เด็กเนี่ยจะมีสุขภาพที่ดีกว่าชุมชนที่ไม่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจในการดำเนินโครงการนั่นเองค่ะ ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็น methodology นะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยก็จะประกอบไปด้วยเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลค่ะ ก็จะมีตั้งแต่แบบสอบถามข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ความรอบรู้ด้านสุขภาพ แบบประเมินพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ค่ะ แล้วก็แบบประเมินความเสี่ยงด้านสุขภาพทั้งหกด้าน แล้วก็แบบสัมภาษณ์พฤติกรรมสุขภาพของผู้สูงอายุ แล้วก็แบบสัมภาษณ์เครื่องชี้วัดคุณภาพชีวิตขององค์การอนามัยโลกชุดย่อฉบับภาษาไทยค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทดลองนะคะสำหรับเครื่องมือที่ใช้ในการทดลองเนี่ยก็จะเป็นโปรแกรมส่งเสริมสุขภาพในผู้สูงอายุที่ผู้วิจัยเนี่ยได้พัฒนาขึ้นก็คือกิจกรรมที่ ส่งเสริมสุขภาพของผู้สูงอายุที่ครอบคลุมในทุกๆด้านของการส่งเสริมสุขภาพค่ะทั้งหกด้านในเรื่องของทั้งการเคลื่อนไหวของผู้สูงอายุโภชนาการแล้วก็ผู้สูงอายุสมองดีสุขภาพของช่องปากความสุขแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยค่ะรวมถึงเนี่ยผู้วิจัยเนี่ยก็จะ ได้จัดทำแผนสุขภาพดีรายบุคคลด้วยนะคะเพื่อที่จะส่งเสริมพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์แล้วก็ให้คำปรึกษาที่เหมาะสมแล้วก็สอดคล้องกับสภาพของปัญหาแล้วก็ความต้องการของ ผู้สูงอายุแล้วก็ให้ผู้สูงอายุแต่ละคนเนี่ยเขามีส่วนร่วมในทุกๆขั้นตอนค่ะเพื่อให้เกิดแรงจูงใจในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็มีคุณภาพที่ดีขึ้นคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในที่สุดค่ะ ค่ะ โดยกิจกรรมที่ดิฉันได้จัดทำขึ้นเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการดำเนินงานทั้งหมด เจ็ด สัปดาห์นะคะสำหรับกลุ่มทรีทเมนต์เนี่ยก็จะได้รับกิจกรรมการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในการดูแลสุขภาพเนี่ยที่ครอบคลุมทั้ง หก ด้าน โดยในสัปดาห์แรกนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในด้านของการเคลื่อนไหวแล้วก็ด้านโภชนาการ ค่ะ ส่วนในสัปดาห์ที่สองนะคะ ก็จะส่งเสริมในด้านของสมองแล้วก็ด้านสุขภาพของช่องปาก และรวมถึงด้านความสุขแล้วก็ด้านสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยด้วยค่ะ ส่วนในสัปดาห์ที่สามนะคะ ดิฉันก็จะดำเนินการ ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดทำแผนส่งเสริมสุขภาพดีรายบุคคลค่ะ แล้วก็เพื่อที่จะเสริมสร้างความรู้ด้านสุขภาพที่ก่อให้เกิดแรงจูงใจ แล้วก็ความสามารถของแต่ละปัจเจกบุคคลเลยค่ะ สำหรับสัปดาห์ที่สี่ สัปดาห์ที่ห้า แล้วก็สัปดาห์ที่หกนะคะ ก็จะเป็นการติดตามแล้วก็ประเมินผล แล้วก็ความก้าวหน้าในการปฏิบัติพฤติกรรมสุขภาพของกลุ่มทดลองค่ะ โดยก็โดยจะมีการนัดพบเป็นรายบุคคลเลยค่ะ ที่โรงพยาบาลส่งเสริม สุขภาพตำบลบ้านปวดร้อนนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับสุดท้าย สำหรับสัปดาห์สุดท้ายนะคะ คือสัปดาห์ที่เจ็ดของกลุ่มทรีทเมนต์นะคะ ก็จะเป็นการประเมินแล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลหลังจากการทดลองตาม เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งหกส่วนค่ะ แล้วก็จะถอดบทเรียนจากประสบการณ์ร่วมกัน ส่วนสำหรับกลุ่มควบคุมหรือว่าทรีทเมนต์นะคะ ขออภัยค่ะสำหรับกลุ่มควบคุมหรือว่ากลุ่ม control นะคะ ก็จะมีการชี้แจงการดำเนินกิจกรรมนะคะ แล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลก่อนการทดลองในสัปดาห์ที่หนึ่งและในสัปดาห์ที่เจ็ดในสัปดาห์สุดท้ายก็จะนัดกลุ่มควบคุมเนี่ยมาประเมินแล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลหลังการทดลองค่ะ แล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับโปรแกรมการส่งเสริมสุขภาพ ของผู้สูงอายุในกลุ่มทดลองในกลุ่มควบคุมด้วยค่ะ ค่ะก็และหลังจากการที่เอ่อได้หลังหลังจากการที่ได้มีการลงพื้นที่แล้วก็เก็บข้อมูลครบทั้งเจ็ดสัปดาห์แล้วนะคะ ดิฉันก็จะได้นำข้อมูลที่ได้เนี่ยมาประเมินผลโดยจะทำการเปรียบเทียบข้อมูลทั้งก่อนแล้วก็หลังนะคะ เพื่อประเมินว่าผู้เข้าร่วมการทดลองหรือว่ากลุ่มทรีทเมนต์เนี่ยมีพฤติกรรมสุขภาพหรือว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหรือไม่ อีกทั้งก็จะเปรียบเทียบกับกลุ่มควบคุมด้วยค่ะเพื่อที่จะตัดผลของปัจจัยที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ได้ดำเนินการกิจกรรมหรือว่าโครงการต่างๆที่เกิดขึ้น ผ่านการดำเนินการหาค่าทางสถิตินะคะ แล้วก็มีการวิเคราะห์ การถดถอยของข้อมูลแบบหลายตัวแปร เชิงเส้นด้วยค่ะ โดยจะใช้ประยุกต์ใช้วิธี difference in difference นะคะ ในการเปรียบเทียบก่อนแล้วก็หลังการทดลอง แล้วก็เปรียบเทียบระหว่างกลุ่ม treatment แล้วก็กลุ่ม control ด้วยค่ะ เพื่อที่เพื่อที่จะตัดปัจจัยอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาทั้งก่อนแล้วก็หลังนะคะ แล้วก็ อีกทางนะคะดิฉันก็ได้ดำเนินการประเมินผลกระทบทางสังคมนะคะ แล้วก็ผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม แล้วก็ผลกระทบทางการเงินของการลงทุนค่ะ หรือว่า เอส อาร์ โอ ไอ นั่นเอง ในเบื้องต้นเพื่อที่จะวัดความคุ้มค่าของโครงการที่ทำค่ะ ค่ะ ก็ผลการศึกษาเนี่ยก็พบว่าเมื่อเปรียบเทียบลักษณะต่างๆของกลุ่มตัวอย่างระหว่างกลุ่มทดลองแล้วก็กลุ่มควบคุมเนี่ยพบว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมากค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะ ดังที่แสดงในตารางนี้นะคะ ตารางที่หนึ่งค่ะ ค่ะแล้วก็ภายหลังการทดลองนะคะกลุ่มทดลองเนี่ยก็มีคะแนนเฉลี่ยของระดับความรอบรู้ด้านสุขภาพนะคะพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์แล้วก็ความเสี่ยงด้านสุขภาพทั้งหกด้านแล้วก็พฤติกรรมสุขภาพของผู้สูงอายุแล้วก็คุณภาพชีวิตสูงกว่าก่อนได้รับโปรแกรมการส่งเสริมสุขภาพเนี่ยอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะทั้งนี้นะคะกลุ่มควบคุมเนี่ยก็มีคะแนนเฉลี่ยของค่าต่างๆดังกล่าวเนี่ย ระหว่างก่อนแล้วก็หลังได้รับโปรแกรมการส่งเสริมสุขภาพ นั้นเนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างกันยังมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะดังที่จะแสดงในตารางที่สองนี้ค่ะ ค่ะแล้วก็ หากเปรียบเทียบก่อนการทดลองนะคะของคะแนนเฉลี่ยความรอบรู้ด้านสุขภาพระหว่างกลุ่มควบคุมแล้วก็กลุ่มทดลองค่ะไม่ได้แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะคะแล้วก็คะแนนเฉลี่ย ของระดับพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ความเสี่ยงด้านสุขภาพทั้งหกด้านแล้วก็พฤติกรรมสุขภาพของผู้สูงอายุและคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุเนี่ยระหว่างกลุ่มควบคุมแล้วก็กลุ่มทดลองเนี่ยจะแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะแต่ว่าภายหลังการทดลองเนี่ยก็จะพบว่ากลุ่มทดลองเนี่ยมีค่าเฉลี่ยต่างๆดังที่กล่าวมานะคะสูงกว่ากลุ่มควบคุมอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะจะแสดงเห็นได้ในตารางที่สามตารางนี้นะคะ ค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะในตารางที่สี่ตารางนี้นะคะก็จะเป็นการหาความสัมพันธ์ของระหว่างตัวแปรคุณภาพชีวิตกับตัวแปรอื่นๆนะคะก็จะพบว่าคะแนนคุณภาพชีวิตเนี่ยมีความสัมพันธ์เชิงบวกกับกลุ่มทดลองค่ะที่ได้รับโปรแกรมการส่งเสริมสุขภาพนั่นหมายความว่าภายหลังการทดลองเนี่ยกลุ่มทดลองเนี่ยก็ได้ที่ได้รับโปรแกรมเนี่ยจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมากกว่ากลุ่มควบคุมอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะแล้วก็ผลออกมาว่าเพศชายเนี่ยจะมีคะแนนคุณภาพชีวิตสูงกว่าเพศหญิงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติในขณะที่ตัวแปรด้านอายุระดับการศึกษาสูงสุดแล้วก็โรคประจำตัวนั้นไม่ได้มีความสัมพันธ์ เชิงนัยสำคัญค่ะกับคะแนนคุณภาพชีวิตนั่นเองค่ะทางนี้ก็อาจจะเกิดจากการที่ว่ากลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการทดลองเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมากแล้วก็มีจำนวนเพียงแค่กลุ่มละสามสิบคนเท่านั้นค่ะก็เลยอาจจะทำให้เป็นข้อจำกัดของการ ศึกษาในการสรุปผลได้โดยทั่วไปสำหรับการศึกษานี้นะคะค่ะก็จากการจากการวิเคราะห์ผลกระทบทางสังคมนะคะของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดในเบื้องต้นเนี่ยก็รวมกันแล้วนะคะก็จะเท่ากับ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับงบประมาณที่นำมาใช้ในการดำเนินส่งเสริมสุขภาพอนามัยของผู้สูงอายุในเขตรับผิดชอบของรพสตบ้านปวกร้อนนะคะหรือว่า ตำบลท่าแคจังหวัดพัทลุงนะคะประมาณ สองแสน บาทต่อปีก็จะได้ เอส อาร์ โอ ไอ เนี่ยจะเท่ากับ เจ็ดจุดห้าเก้าเจ็ด ค่ะหรือว่า เอส อาร์ โอ ไอ เท่ากับ หนึ่งต่อ เจ็ดจุ จุดห้าเก้าเจ็ด ค่ะ สามารถอธิบายได้ว่างบประมาณ หนึ่ง บาทที่ใช้ในการดำเนินโครงการเนี่ยจะทำให้ผลตอบแทนทางสังคมกลับมา เจ็ดจุดห้าเก้าเจ็ด บาทนั่นเองค่ะทำให้ เอส อาร์ ไอ เนี่ยจะสามารถสรุปได้ว่าโครงการนี้เนี่ยมีความคุ้มค่าในการดำเนินงานหรือว่าในการลงทุนนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็สำหรับสรุปนะคะ ก็จะ เป็นว่าพบว่าผลการวิจัยในครั้งนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าประสิทธิผลของการส่งเสริมสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยตามโปรแกรมดังกล่าวที่ดิฉันได้ออกแบบขึ้นมา ก็จะเน้นการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพ จะทำแผนสุขภาพดีรายบุคคลนะคะ เพื่อพัฒนาทั้งทักษะทางด้านร่างกาย จิตใจ สังคม แล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะ โดยการมีส่วนร่วมภาคีผู้สูงอายุเนี่ยที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้สูงอายุแต่ละบุคคล แล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขร่วมด้วยเนี่ยก็นำไปสู่การปฏิบัติในการดูแลตัวเอง แล้วก็มีพฤติกรรมสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้นเหมาะสมกับแต่ละบุคคลค่ะทำให้ทุกคนเนี่ยผู้สูงอายุที่เข้าร่วมเนี่ยมีมีสุขภาพแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยั่งยืนต่อไปค่ะ สำหรับข้อเสนอแนะนะคะ ในการทำครั้งนี้ก็คือ เอ่อประยุกต์ใช้โปรแกรมนี้เนี่ยเราสามารถเอ่อให้หน่วยงานหรือว่าท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องสามารถประยุกต์ใช้โปรแกรมนี้เป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุ แล้วก็พัฒนารูปแบบการส่งเสริมสุขภาพของผู้สูงอายุที่มีความเหมาะสมกับตัวบุคคล แล้วก็บริบทของพื้นที่อื่นๆที่แตกต่างกันไปได้ค่ะ แล้วก็การดำเนินกิจกรรมดังกล่าวก็ควรให้มีภาคีเครือข่ายสุขภาพร่วมกันทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงภาคีผู้สูงอายุในชุมชนด้วยให้เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแล แล้วก็ ส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุค่ะ ส่วนสำหรับการวิจัยครั้งต่อไปนะคะ ก็ควรที่จะมีการศึกษาแล้วก็ติดตามแล้วก็ประเมินผลในระยะยาวสำหรับการศึกษาพฤติกรรมการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุค่ะควรมีการติดตามเอ่อทุกๆสามเดือนหรืออาจจะถี่กว่านั้นก็ได้ค่ะ เพื่อหาแนวทางในการทำให้ผลการ ให้ผลกิจกรรมเนี่ยนั้นคงอยู่ต่อไปในระยะยาวส่งผลให้ผู้สูงอายุทุกท่านมีพฤติกรรมแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นใน ระยะยาวต่อไปนั่นเองค่ะ ค่ะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คำถามจากอาจารย์กวินนะคะ เอ่อ inspiration ในการเลือกงานศึกษานี้ค่ะ และเหตุใด เหตุใดถึงเลือกกลุ่มตัวอย่างของตำบลปลวกร้อน และก็ตำบลท่าแคคะ
ค่ะก็สำหรับการศึกษานี้นะคะ ก็จะเอ่อเนื่องจากว่าเอ่อเป็นเศรษฐศาสตร์พัฒนานะคะ ก็เนื่องจากสังคมผู้สูงอายุเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าเขาก็มีจำนวนผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นในประเทศไทยมากขึ้นนั่นเองก็เลยทำให้บวกกับว่ามีความสนใจในด้านนี้อยู่แล้วเอ่อแล้วก็ครอบครัวก็จะมีผู้สูงอายุอยู่บ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ ส่วนเอ่อ เกณฑ์ที่เลือกเอ่อ รพสตบ้านปกหลอนตำบลท่าแคจังหวัดพัทลุงอะค่ะก็เกิดจากว่าเนื่องด้วยว่าคุณแม่เนี่ยมีเอ่อมีมีความเกี่ยวข้องทางด้านเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในเอ่อสาธารณสุขอยู่แล้วค่ะก็เลยจะมี มีมี มีข้อมูลว่าสามารถเข้าถึงกับกลุ่มตัวอย่างเหล่านี้ได้ค่ะ ใช่ค่ะก็เลยเลือกเป็นกลุ่มตัวอย่างที่เป็นจังหวัดพัทลุงค่ะซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดของหนูด้วยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ผมผมถามนะครับ
ค่ะ
กมลพรไอ้ไอ้ไอ้โครงการเนี่ยครับไอ้คุณใช้คำว่าอะไรนะ
เอ่อโปรแกรมการส่งเสริมสุขภาพของผู้สูงอายุค่ะ
เออมัน อันอันนี้มันเป็นโปรแกรมของเขาอยู่แล้วเหรอครับ
ไม่ค่ะก็คือเออเป็นโปรแกรมที่ที่หนูพัฒนาขึ้นมาค่ะอย่างเช่นมันจะมีบางอย่างที่ว่ารพสตบ้านโป่งร้อนเนี่ยเขาได้ดำเนินกิจกรรมอยู่บ้างแล้วอย่างเช่นในเอ่อในบางด้านนะคะไม่ได้ครบทั้งหกด้านแต่ว่าสำหรับหกด้านนี้เนี่ยหนูก็ก็พัฒนาขึ้นมาแบบว่าโดยอ้างอิงจากข้อมูลที่มีว่าโอเคเราควรจะส่งเสริมสุขภาพในด้านใดบ้างให้ครอบคลุมเอ่อสุขภาพของผู้สูงอายุในทุกๆด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่คือ เออรพสตบ้านโป่งร้อนเนี่ยเขาทำอยู่แค่บางด้านเท่านั้นค่ะ
อ๋อ
ใช่หนูก็แค่เข้าไปเสริมให้เขาเอ่อมีความรู้ในทุกๆด้านครอบคลุมมากขึ้นแล้วก็ให้ความรู้แล้วก็ความเข้าใจของเขามากขึ้นค่ะแล้วก็จะทำแผนแต่ละบุคคลที่เข้าร่วมเลยค่ะ
หมายถึงคุณเป็นคนจัดทำแผนด้วยเหรอ ในโครงการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือจะมีแบบเอ่อแผนนี้ก็จะมีเอ่อผู้เอ่อ
อ๋อ
วิทยากรนะคะที่จะเข้ามาร่วมด้วยค่ะในการติดต่อประสานงานแล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจใน ด้านสุขภาพทั้งหกด้านนี้ค่ะ
อ๋อแบบนี้ก็เหมือนกับคุณกำลังบอกว่าแบบสิ่งที่คุณทำในรอบเจ็ดอาทิตย์นั้นคือมันส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีของ ของ
ใช่ค่ะ
ของตัวอย่างใช่ไหม
การศึกษาใช่ค่ะ
แบบนี้จริงๆแล้วมันเคลมมันใหญ่กว่า ไองานวิจัยนะคุณกำลังบอกว่าแบบสิ่งที่คุณดีไซน์แบบ มันจะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุดีขึ้นนะเนี่ย
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วแบบในเครื่องชี้วัดหมายถึงว่าการชี้วัดว่าคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นเนี่ยคือคุณต้องสอบถามใช่ไหมผมผมเข้าใจว่าอย่าง
ใช่ค่ะก็จะเป็นการเอ่อใช้แบบสัมภาษณ์เครื่องชี้วัดคุณภาพชีวิตตามขององค์การอนามัยโลกฉบับย่อเอ่อชุดย่อภาษาไทยค่ะในการเอ่อสอบถามในการวัดข้อมูลด้านนี้ค่ะใช่จะใช้ข้อคำถามขององค์การอนามัยโลกเนี่ยเป็นเกณฑ์ในการถาม
หมายถึงแบบ
ผู้สูงอายุที่เข้าร่วม
ในแง่ของคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นภายในเจ็ดสัปดาห์เนี่ยคุณถามยังไงอ่ะอย่างเช่นก่อนหน้านี้เคยปวดฟันตอนนี้ปวดฟันไหมอย่างเงี้ยหรือว่า หรือว่ามันถามยังไงอะครับหรือว่าเขาเขาวัดอะไรทางกายภาพปะในการที่จะบอกว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นอย่างเช่นคุณบอกว่าแบบต้องควรกินอาหารอย่างนี้อย่างนั้นอย่างเงี้ยเราวัด ค่าเลือดตอนก่อนทำการทดลองกับหลังการทดลองอย่างนี้ปะหรือว่าไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะเนื่องเนื่องด้วยระยะเวลาที่น้อยก็เลยจะเป็นการถามในเชิงเอ่อคุณภาพมากกว่าค่ะใช่อย่างจะเป็นในเรื่องของความพอใจที่เราคิดว่าอาอาจจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ผมมีคอมเมนต์นิดนึงครับ จริง
ค่ะ
งานนี้ทำเกินทำเกิน best seminar นะครับ overkill ไปเยอะมากครับเอ่อตอนแรกจะถามอยู่เหมือนกันว่าว่างานนี้ใช้งบประมาณในการทำนักศึกษาไปขอทุนจากไหนทำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตอบเมื่อกี้ผมอ๋อโอเคครับผมแต่ว่าดีนะครับผมว่าผมว่าดีนะเอ่อจริงๆผมแนะนำว่าว่าจริงๆงานนี้มันน่าจะแยกเป็นสองสอง paper ได้นะครับ paper แรกเป็นเป็นดูเรื่องไอ้โปรแกรมที่เราทำทำดีไซน์ไว้ถูกต้องไหมครับอ่าดูผลลัพธ์มันว่าเป็นยังไงเนาะครับอาจจะถ้าไม่รู้เหมือนกันเนาะถ้าสมมติมีโอกาสอะไรเงี้ยครับอาจจะดูผลกระทบที่เป็น long term ด้วยอะไรเงี้ยครับน่าจะน่าจะดีเนาะนะครับอ่าแล้วก็อันที่สองเนี่ยก็ไปเป็นมันเป็น paper เอส อาร์ ไอ ใช่ปะครับเอ่อจริงๆดีไซน์เรามันเป็นแนว
ใช่
participation อยู่แล้วเนาะใช่ไหมมีส่วนร่วมอยู่แล้วใช่ไหมครับจริงแยกเป็นอีกงานหนึ่งก็ได้นะครับจริงส่งได้สองอันเลยนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็เอ่อจริงๆถ้าถ้าจะให้ดีอาจจะลองเอาไปตีพิมพ์ดูไหมอะไรเงี้ยลองเข้า peer review นะครับแล้วก็อาจจะลองพิจารณาลองตีพิมพ์กับวารสารดูก็ได้ผมว่ามันก็ไปได้อยู่นะครับนะอ่าอาจจะมีปรับเพิ่มอีกหน่อยเนี่ยผมว่ามีโอกาสดีมากเลยนะครับเอ่อที่แนะนำเพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือในส่วนท้ายนะครับผมนั่งอ่านดูงานสนุกมากนะครับนั่งอ่านดูไอ้ตอนท้ายเนี่ยเอ่อติดนิดเดียวตรง policy implication นะครับผมมันสั้นไปหน่อยคือเราทำมาอย่างเยอะครับ
อ๋อค่ะ
<laughs> เราทำมาอย่างเยอะใช่ไหมแล้วก็ผลผล
ใช่ค่ะ
result ก็เพราะว่ามันมันมี impact ใช่ป่ะครับอ่าอย่างน้อยสุดก็คือใน
ค่ะ
short run ใช่ป่ะครับอ่า
ค่ะ
เอ่อผมไม่แน่ใจว่ามันมันมีเราสามารถเขียนตัวตัวตัว policy implication ที่มันมันชัดกว่านี้ได้ไหมอย่างน้อยสุดก็คือในในระยะสั้นเนี่ยมันจะมีอะไรที่แบบมันพอจะไป integrate กับสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ในตอนนี้ improve มันดีขึ้นอะไรเงี้ยครับในมุมไหนได้บ้างอะไรเงี้ยผมว่าตรงนี้น่าจะเติมเข้าไปในในส่วนของของของงานด้วยนะครับก็น่าจะดีผมมีคอมเมนต์ประมาณนี้ครับก็เยี่ยมมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ
ครับเชิญอาจารย์เอ่ออาจารย์ธีรวุฒิต่อเลยครับ
ครับขอบคุณครับก็เบื้องต้นก็เห็นด้วยกับอาจารย์หลายๆท่านนะครับคือผมไม่ได้ไปดูรายละเอียดมากแต่ว่า given ว่าทำสิ่งที่ทำมาเนี่ยก็ค่อนข้างดีซึ่งผมเห็นด้วยกับอาจารย์เป้งในบางคำถามว่าเอ๊ะเราไปทำอะไรยังไงถามอะไรยังไงพวกนี้นะนะครับแต่ว่าภาพรวมก็คือได้ได้หลายมุมคราวนี้ ผมจะมีมีคำถามนิดนึงก็คือว่าที่ถามเหตุผลส่วนตัวคือผมก็ดูแลผู้สูงอายุหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นมุมที่ผมสนใจนะครับ จากเมื่อกี้ดูอายุที่ทำคือหกสิบถึงเจ็ดสิบห้าแล้วก็สิ่งที่เราประเมินเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า คือคำถามคล้ายอาจารย์แม่คือผมคิดว่ามันเป็น ยกตัวอย่างว่า สมมติเราถามคนในห้องนี้อีกสัปดาห์ ว่าเรารู้จัก Best Seminar Paper ไหมคนในห้องนี้ก็จะบอกว่ารู้จัก แต่ว่าคนที่ไม่ได้เข้าอ่ะเขาก็จะบอกว่าไม่รู้จักใช่ไหมคือคือผมจะถามกึ่งๆว่าไอ้เกณฑ์ที่เราวัดนะครับ ถ้ามันเป็นการถามเรื่องเกี่ยวกับ knowledge หรือว่าสิ่งที่ทำอ่ะ มันอาจจะเป็นการ test แค่ว่าเขามี memory หรือมี knowledge เพิ่มไหม แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ไป action ใด ๆ ที่ทำให้ให้ให้ร่างกายหรืออะไรเนี้ยเขาดีขึ้นหรือเปล่านะครับ คือถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะผมก็จะแชร์ว่ามันก็จะเป็นคล้ายๆว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องที่อาจารย์ไม้ว่ามันคืออาจจะต้องตามระยะยาว แต่ว่าถ้าเป็นเป็นแบบที่ผมคาดการณ์นะครับ อันนี้อาจจะต้องพูดว่า มันจะมันอาจจะพูดว่า welfare เขาดีขึ้นได้ไม่ขนาดนั้น แต่ว่าเขาอาจจะมีความตระหนักหรือมีความรู้ตรงนี้เพิ่มขึ้น แชร์เหตุผลเพราะว่าอย่างของพ่อผมอย่างเงี้ย ผมก็บอกอย่างนี้พ่อต้องทำงี้นะรู้ทุกเรื่องเลย แต่ไม่ทำสักอย่าง ก็เพราะฉะนั้นสวัสดีคือคือเรียกว่าสกอร์หรือว่าสิ่งที่คุณภาพชีวิตเขาอ่ะมันไม่ได้ดีขึ้น แต่ว่าเขามี knowledge มากขึ้น ครับ แต่ว่าระยะ medium ก็คือ ถ้าเราไปถามซ้ำว่าเขาทำไหมเนี่ย มันจะ reverse ก็คือ แทนที่เขาจะมีความพอใจที่มากขึ้นอ่ะเขาจะมีอารมณ์หงุดหงิดตามมาครับอ่านั่นคือถ้าเป็นอย่างนี้คืออาจจะเป็นแค่เรื่อง test ว่าเขามี memory จากการที่ได้รับ knowledge เพิ่มขึ้นไหมหรือเปล่าประมาณนี้ครับ ก็กึ่งกึ่งถามกึ่งแชร์แล้วกันครับเอา response เท่าที่ response ได้แล้วกันครับ
ค่ะ ก็ เอ่อหนูคิดว่าแบบว่าเนื่องเนื่องด้วยว่าเอ่อพฤติกรรมสุขภาพมันก็จะมีเอ่อหลากหลายด้านที่หนูทำใช่ไหมคะก็มันก็จะมีบางส่วนที่แบบว่าโอเคอย่างสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยเราก็จะให้เห็นว่าเออเออในบ้านของเขาเนี่ยเขามีรูปแบบที่ปลอดภัยเนี่ย แบบตามที่ควรจะเป็นใน สังคมผู้สูงอายุหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะดูว่าโอเคเขาถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เขายังไม่มีหรือว่าเขาสามารถจัดการตัวเองให้ให้มีได้เป็นตามที่เอ่อกำหนดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยมีสุขภาพที่ดีที่ดีขึ้นหรือว่าไม่ได้เกิดการหกล้มหรือว่าลื่นได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนในด้านของบางอย่างด้านโภชนาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นในเรื่องของคำตัวอย่างคำถามนะคะก็จะมีในเรื่องของว่า เอ่ออย่างเช่นสมมติว่าเราเนี่ยควรจะทานอาหารในรูปแบบไหนหรือว่ารูปแบบยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเพื่อที่จะให้เขามีสุขภาพที่ดีในยืนยาวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะดูว่าโอเคเหมือนก่อนหน้านี้เขาอะปฏิบัติตามเกณฑ์ดังกล่าวหรือไม่นะคะแล้วก็หลังจากที่เราให้ความรู้ความเข้าใจว่าเขาควรจะทานอะไรเท่าไหร่ยังไงเวลาไหนกี่มื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็สามารถทำตามพฤติกรรมเหล่านั้นได้ดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็เอ่อในเกณฑ์เหล่านี้เราก็จะทำทั้งสำหรับกลุ่มทดลองนะคะแล้วก็จะมีกลุ่มเปรียบเทียบในการเปรียบเทียบด้วยว่า เขาเนี่ยเอ่อแตกต่างกับกลุ่มทดลองอะไรยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
ผมมีอีกนิดนึงครับ ลืมไป ตอนทำ เอส อาร์ ไอ นะครับ เอ๊ะ เรามีทำ displacement ด้วยไหมครับ
เอ่อไม่ได้
เรามีได้เก็บข้อมูลตรงนี้ไหม
ไม่ได้ทำ
ครับ
displacement ค่ะ
อ่า พอดีผมจะแชร์ประสบการณ์ให้ ตอนที่ผมทำให้กับอ่ามูลนิธิรามาธิบดีเนี่ยครับ เราทำ เอส อาร์ ไอ ของ อ่านักบริบาลชุมชน ทีนี้เนี่ย
ค่ะ
พอเราเอานักบริบาลชุมชนเข้าไปใช่ป่ะครับ อ่า ในในในพื้นที่ที่เป็นกันดารหรือในหุบเขาอะไรเงี้ยครับ อ่าเราพบว่าพอไปลงพื้นที่จริงเนี่ย มัน ก่อนหน้าจะมีนักบริบาลชุมชนเนี่ยเขามีแบบ แบบยายาผีบอกอะไรเงี้ยอ่า พวกตู้ตู้ยาอะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็หมอผีอะไรเงี้ยครับอ่าพอนักบริบาลเขาเข้าไปปุ๊บเนี่ย อ่าหมอผีอะไรเงี้ยครับเขาต้องระเหตุไปที่หมู่บ้านอื่นแทนอะไรเงี้ย อ่า ผมเลยคิดว่าไม่แน่ใจว่าว่าสมมุติเรามีโปรแกรมที่แบบดีๆแบบนี้เข้าไปใช่ไหมครับแล้วแบบไปเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคนอะไรพวกเนี้ย ยิ่งในพื้นที่ที่ห่างไกลอะไรเงี้ยครับสมมุตินะฮะ อ่าเพื่อนี้เผื่อไว้ในอนาคตด้วยเผื่อสนใจงานด้านนี้อะไรเงี้ย มันอาจจะเจอพวกพวกปรากฏการณ์แบบนี้ครับเกิดขึ้นคือเราเราขับไล่ bad thing ครับมันแต่ว่ามันไม่ได้แบบขจัดนะครับมันเอาขับไปอยู่ที่อื่นแทนอย่างเงี้ย ทีเนี้ยถ้างาน paper ฝั่งที่เป็น เอส อาร์ ไอ นะสมมติเป็น paper ที่สองเนี่ย อาจจะคิด in mind ว่าเอ้ยอนาคตเราอาจจะทำทำอ่ามุมนี้เพิ่มด้วยในอนาคตอย่างเงี้ยครับจะได้ครบเครื่องขึ้นในตอนที่เราทำตัว เอส อาร์ ไอ สมมติเราขยับสนใจงานนี้ครับประมาณนี้นะครับอันนี้มาแชร์ให้ฟังเผื่อ มีประโยชน์ในอนาคตครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เอ่อเมื่อสักครู่นี้นะครับมีคำถามเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับเอ่ออยากทราบว่าได้คำนวณ Input Output ที่รัฐหรือเอกชนใส่เข้าไป เอ่อผลลัพธ์ที่ออกมาคุ้มทุนมากน้อยแค่ไหนวงเล็บเป็นข้าราชการเกษียณเอ่ออายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีกำลังศึกษาอย่างไม่เป็นทางการในเรื่องนี้ในชนบทเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
เอ่อ ขออนุญาตนะคะคือหมายถึง input output ในแง่ไหนนะคะขออีกทีได้ไหมคะ
เอ่อเป็น Input Output ที่รัฐหรือว่าเอกชนได้ใส่เข้าไปอะครับ
ผมว่าก็พวกเงินแหละมั้งคุณก็โชว์พวกเงินลองโชว์พวกเงิน หรือว่าแบบกำลังพลที่ใช้ในการ
อ๋อ
ในการทำโครงการอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมขยายความให้
ก็
น่าจะเป็นเชิงน่าจะเป็นตัว
ค่ะ
พี่ก็อาจจะถามเรื่องของ value chain นะครับ อ่า เวลาเราเราเราทำ เอส อาร์ ไอ เนี่ยมันต้องมีการแบบใส่เข้าไปว่า อ่า input ใช่ไหมครับ activity ออกมาเป็น output input เนี่ยมันมีทั้งแบบที่เป็น ตัวเงินแล้วก็ไม่ใช่ตัวเงินเนาะ แล้วมันจะมีที่เป็นทางตรงทางอ้อมอย่างเงี้ยครับเรา ครอบคลุมขนาดไหนตอนที่เราคำนวณถ้าผมเข้าใจผิด ถามเลยนะครับขออภัยด้วยครับผมพยายามช่วย
ค่ะก็เหมือนอย่างตัวเอ่ออย่างที่อาจารย์ว่านะคะตัว input เนี่ยหนูก็จะมีเอ่อตัวเป็นตัวกิจกรรมที่เกิดขึ้นด้วยนะคะในการเอ่อใส่เข้าไปเอ่อที่จะวิเคราะห์ทั้งผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือว่า stakeholder stakeholder ทั้งหมดเลยอะค่ะใช่ทั้งทุกทุกกลุ่มที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้แล้วก็ส่วนถ้า input ในแง่ของต้นทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ คือหนูใช้ตัวต้นทุนหรือว่าต้นทุนในการคิดเอ่อเป็นเปรียบเทียบระหว่างว่าเอ่อรพสตตำบลบ้านโป่งร้อนเนี่ยเขาใช้ต้นทุนต่อปีเท่าไหร่ในการส่งเสริมสุขภาพของผู้สูงอายุอย่างเงี้ยค่ะใช่เป็นตัวเปรียบเทียบในครั้งนี้ค่ะ